สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน GFN และเพื่อนๆแฟน My Hero Academia ทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์หมุนปุ้ยของเราใน EP นี้ จะมาทำการแกะ My Hero Figure Texture Deku นั่นเองครับทุกคน <laughs> ก็คือชื่อลายมันคือ texture ทุกคน <laughs> ชื่อลายมันคือ texture และคือ <laughs> กูไม่ <laughs> มันแปลว่าอะไรนะ texture คือเนื้อสัมผัสใช่ป่ะทุกคน <laughs> มันคือแบบรายละเอียดหรือเปล่าวะมันต้องแปลไงวะ <laughs> คือมันคือต้องเป็นแบบรายละเอียดอะไรประมาณนี้ป่ะคือแบบกูไม่เคย <laughs> ใครไหนชื่อพี่เลนขนาดนี้นะครับผมมันเป็นลายที่แบบ รู้สึกว่าเขาจะเน้น ในการทำส่วนต่างๆของร่างกายที่แบบโอ้เน้นแบบทำดีมากแบบอะไรแบบว่า texture นี่คือแบบเน้นๆนะครับเนี่ยดูแบบ close up นะดูแบบ close up มาแบบโอ้โหแบบตรงนี้สวยตรงนี้ลง detail ดีไปหมดกูอยากดูข้างใน <laughs> กูอยากดูข้างใน ชุดนี้ที่ผมรอตั้งแต่มันเปิดตัวตั้งแต่บอกฮะ texture เหี้ยอะไรวะ อยากดูมากจริงๆทุกคนนะครับผมตัวกล่องก็ถามว่าสวยไหมตัวกล่องสวยครับทุกคนคือแบบโฟกัสหน้าได้แบบเว้ย close up หน้าแล้วแบบแม่งเท่ดีว่ะแต่ว่าดูรายละเอียดตามนี้ก็ ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่แต่ขอดูข้างในก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับคือตัวมันจะมาแปะตามกล่องเลยอะแล้วก็แบบไม่ให้มี close up ข้างหลังให้ดูนะครับผมซึ่งถามว่ากล่องสวยก็สวยครับสีเขียวของ Midoriya คือสวยเลยอะทุกคนเขียวกำลังดีนะครับแล้วก็ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับผมโอเคมาแกะกันเลยดีกว่านะ มาครับทุกคนข้างในมันจะมี ตัว Midoriya แล้วก็ขา Midoriya แล้วก็ฐานยืนนั่นเองนะครับผมซึ่งฐานยืนจะเป็นฐานแบบต่อขาเนาะโอเคครับผมเรามาดูข้างในอ่ะเต็มๆกันดีกว่าว่าเฮ้ย texture มันจะเป็นยังไง <laughs> texture <laughs> มาทุกคนครับผมว่ามันโอเคนะ รายละเอียดมันโอเคอยู่นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต่อตัวเลยแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าตัวนี้มันต้องรีวิวทั้งตัวทุกคนต้องรีวิวแบบทั้งตัวจริงๆเลยนะครับผมมาเรามาดูตั้งแต่ผม Midoriya กันนะครับผมผม Midoriya คือแบบ เอ้ย โอเคนะ แรงเงาคือดีอะทุกคนคือแรงเงาผม Midoriya ดีมากนะครับผม ตา Midoriya สวยๆสีเขียวเลยนะแล้วก็สี Midoriya ข้างแก้มนะครับผมอ๋อ แล้วก็ปากจมูกนะครับหู ทำดีนะ แล้วก็ตรงอันนี้ก็ลงสีเหมือนจะเกยออกมานะทุกคนหรือว่าหรือเปล่าวะแต่ว่าไม่น่าเกยว่ะทุกคนใช่มันน่าจะลงสีประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผม สวยอยู่นะตรงลงสีตรงปอกคอไม่ใช่ปอกคอดิมันเป็นตัวกั้นปาก <laughs> ตัวปิดปากนะครับผม ก็ โอเคนะ เพราะปกติลาย Midoriya มันจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับ โอ้รายละเอียดสวยนะ แจมแจมอยู่แจมอยู่เอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย รายละเอียดคือใช้ได้เลยทุกคน ไม่ใช้ได้เลยแล้วก็สวยอยู่นะ เป็นแบบใยมันแบบเห็นเป็นใยผ้าแล้วทุกคนเห็นปะเห็นปะ โอเคอยู่ แต่ถามว่าการลงสีที่ข้อแขนเนี่ย ผมว่าไม่สวย เพราะว่ามันว่ามันเกยเห็นปะมันเกย มันตลกอะตรงเนี้ย มันเกยออกมาอย่างเงี้ย เห็นปะสีขาวมันเกยเข้าไปในสีน้ำเงินเห็นปะทุกคน ลงสีตรงนี้ไม่ดีนะครับ แต่ข้อมือโอเค ดูดิ ถุงมือนะ detail ถุงมือโอเคเลยอะทุกคน โอเคเลยนะครับผม แต่ตรงเนี้ยไม่โอเคเห็นปะลงสีไม่ดีนะครับผม เพราะในเมะลงสีดีกว่านี้ไงเข้าใจความหมายปะแล้วคือบอกมึงบอกว่า texture อย่างเงี้ย คือแบบลงสีมึงต้องดีแล้ว แต่ถามว่าเนื้องานดีไหม เนื้องานดีมากทุกคน ดีมากๆเลยนะทุกคน คือแบบ จับตรงเนี้ยมันแบบ ลายๆขูดๆอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบงานดีนะ แต่ถามว่าเรื่องการลงสีเนี่ย ผมว่า แม่งต้องโทษลงสีวะทุกคน เพราะว่า งานตามตัวเดกุดีมากนะครับผม เนี่ยรายละเอียดที่ปั้นออกมาสวยเลย รายละเอียดที่ปั้นออกมาดีหมดเลยนะทุกคนเห็นปะข้างลงข้างหลังนะครับผม รายละเอียดปั้นเนี่ยทุกคนเห็นเป็นรูๆเห็นปะเนี่ยแบบรูระบายอากาศทุกคนคือแบบ เอ้ย ชุดเดกุแม่งต้องอย่างนี้อ่ะทุกคน รองเท้าโอเคแล้วนะครับผม เนี่ย ตัวรองเท้าอะไรโอเคหมดเลยนะ เป็นพลาสติกนะครับผม เป็นพลาสติกทุกคนเป็นพลาสติกนะครับผม เอ้ย ดีหมดเลยนะ ติดเรื่องการลงสีเท่านั้นเว้ยทุกคน ถ้าบอกว่าอันนี้คือค่าย texture เนี่ย คือแบบงานปั้นดีมาก แต่ติดที่งานลงสีนะครับผม เขาคงจะบอกว่า นี่ไง ก็ texture ไง texture ดี แต่ลงสีก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไอ้สัส แต่คือผมพูดตรงๆนะราคามันก็ไม่ได้แพงนะครับ แล้วรู้สึกว่ารายละเอียดมันอะคืองานปั้นดีมากทุกคน แต่งานลงสีผมบอกได้เลยว่าห่วย เอาตรงๆนะ การลงสีห่วยมากตรงนี้ผมให้อภัยเพราะมันลงสีได้ดูสวยดี แต่ว่าตรงอื่นเห็นไหมทุกคน เกยขึ้นมาตรงแขนเอยเห็นไหมเกยขึ้นมาตรงนี้นะครับผม เกยออกมาตรงนี้นะ แล้วตรงเสื้อเนี่ยเห็นไหม เกยไปเกยไปเกยมาเห็นไหมทุกคน เห็นปะเกยกับสีดำออกมาเห็นปะเนี่ย คือแบบ ไอ้เหี้ยคืองานปั้นดีมากนะ งานปั้นเขาดีแล้วก็สวยมาก แต่ติดที่งานลงสีเท่านั้น ถ้างานลงสีดีกว่านี้นะ ตัวนี้แม่ง Triple S โอ้โทษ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 เด็กกู ตัวนี้แม่ง Triple S แน่นอนอะทุกคน แต่ คือแบบว่ามันติดเรื่องการลงสีจริงๆนะเว้ย คือไม่อคติกับไอ้ลายที่แบบโอ้ออกมา texture อะไรเงี้ย แต่ texture เขาดีจริงๆ พูดจริงๆไงนะ และคือไอ้ตัวเนี้ย ไม่ต้องใช้ก็ได้ หลวมมากจริงๆ คือแบบใส่เข้าไปแล้วก็หลวมมากดูดิทุกคน โยกเห็นปะ หลวม หลวมเลยตัวเนี้ย ไม่ต้องใส่ครับทุกคน เพราะว่ามันยืนได้อยู่แล้ว นี่ อันนี้คือผมไม่ใช้ขาตั้งนะ ผมไม่ใช่ขาตั้งตัวนี้ยืนได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมให้ระดับอยู่ในระดับ Double S แล้วกันทุกคน Double S คือแบบ texture มันดีมากแล้วงานมันแบบละเอียดแล้วก็สวยมากทุกคน แต่ว่าสิ่งที่มันแย่ก็คือการลงสีเล็กๆน้อยๆจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้แบบมันดูไม่ดีนะครับผม ซึ่งงานเนี้ยพูดตรงๆนะ ราคาเป็นพันก็น่าซื้อตัวเนี้ยจริงๆนะพูดจริงนะราคาเป็นพันก็น่าซื้อ ถ้ามึงลงสีดีกว่านี้ <laughs> มึงต้องลงสีดีกว่านี้ ใช่ลงสีไม่โอเคอ่ะเข้าใจว่าทุกคนมี1จุด2จุด3จุด4จุด5จุดคือลงสีออกมาหมดเลย ตรงนี้ก็เรียกว่าลงสีออกนะ แต่ว่าจะเรียกว่าไงดีอ่ะ มันโอเค ผมดูแล้วมันโอเค ผมเลยไม่ติตรงนั้นนะครับผม แต่ส่วนอื่นเนี่ย ตรงนี้ลงสีเกยนะครับ ตรงนี้ก็ลงเกย ตรงนี้ก็เกยมาเยอะอยู่ ตรงนี้ก็เกยมานะครับผม เห็นไหมตรงเนี้ยเกยทั้งหมดเลย แล้วตรงเนี้ยก็เกยทั้งหมดเลยทุกคน ตรงนี้ก็เกยเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม การลงสีมันเกยชัดเกินไปนะครับ แต่ส่วนขาลงมาเนี่ย ตรงขาเนี่ยดีมากเลยนะทุกคนดูดิเห็นปะรอยยับของผ้า ชอบอะชอบตรงรอยยับผ้าแล้วแบบ เห็นปะมันมีรูระบายอากาศที่แบบมันเห็นชัดเจนอะทุกคน มันเห็นชัดเจนปกติ สีเขียวของเดกุก็จะเขียวไปเลยใช่ปะเดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้ของใน The Movie นะทุกคนเห็นปะเห็นปะมันจะเขียวไปเลยเว้ย เห็นปะ มันจะไม่มีแบบ texture ที่เป็นแบบดูระบายอากาศแบบนี้ ดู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 ให้เทียบไปดู เทียบไปดู เทียบไปดูนะครับผม เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเสียงหลงเลย เห็นปะคือแบบ texture มันดีจริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่อง texture มันสวยนะครับผม คืออย่างที่เห็นนะครับว่าสีเนี่ยก็ไม่ได้ลงต่างกันเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยผมพูดเลยว่ามันไปเป็นพันได้ถ้าสีมันลงดีกว่านี้นะ แต่ว่านี่มันอยู่ในราคา 450 ไง ถือว่างานขนาดเนี้ย มันถือว่าโอเคเว้ยทุกคน คืออยู่ในระดับ Double S เนี่ยโอเคละ คือแต่มันจะดีกว่านี้ถ้ามึงลงสีดีกว่านี้นะครับผม แต่ว่าอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าคนที่เล่นลาย My Hero Academia นะครับลาย texture เนี่ยต้องเก็บเลย เพราะว่าสวยจริงๆ นี่สวยจริงๆ อันนี้ไม่ได้อวย เพราะว่าตั้งแต่แรกก็คืออคติกันมาเลยแหละ <laughs> พูดตรงๆเลยว่ากูอคติ กูอยากรู้ว่าโอ้ texture แบบตั้งชื่อแบบอ๋อนะ นะ แต่ว่าพอได้ดูของจริงแล้วบอกได้เลยว่างานดีมากทุกคน งานปั้นดีมากแต่ติดแค่งานลงสีแค่นั้นเองนะครับผม โอเค คลิปต่อไปก็เดี๋ยวไปแกะบาคุโกแล้วกันนะครับผม เพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือ texture เหมือนกันแต่เป็นของบาคุโกนะครับผม ซึ่งมันน่าจะสวยไม่ต่างจากตัวเดกุนะครับผมก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับผม ไปจริงแล้วบายบีมันตัวนี้ วันนี้ครับทุกคน